สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่เรื่องของรากที่สองแล้วก็รากที่ n ในระบบจำนวนจริงนะครับ รวมไปถึงจำนวนจริงที่อยู่ในรูปกรณฑ์นะครับ แต่ในวันนี้นะครับเราจะมาดูในกรณีที่เราจะทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย โดยรูปอย่างง่ายที่ว่านี้นะครับ ก็คือในกรณีที่ในส่วนของตัวส่วนเนี่ยมันยังมีเครื่องหมายกรณฑ์อยู่ ถ้าจะทำให้เป็นรูปอย่างง่ายจริงๆ ตัวส่วนเนี่ยก็ควรจะไม่มีเครื่องหมายกรณฑ์แล้วนะครับ ก็คือตัวเศษอาจจะยังมีเครื่องหมายกรณฑ์ได้ แต่ตัวส่วนก็ควรจะกำจัดเครื่องหมายกรณฑ์ออกไปให้หมดนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาดูตัวอย่างเลยนะครับ เขาก็บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าจงทำให้ตัวส่วนไม่ติดกรณฑ์ หลักการทำให้ตัวส่วนไม่ติดกรณฑ์นะครับ ก็มีหลักการง่ายๆเลยครับ เราก็ดูว่าตัวส่วนเนี่ยมันเป็นกรณฑ์อะไร อันนี้ก็คือรูทสองนะครับ ให้เรานำรูทสองเนี่ย ก็คูณทั้งเศษทั้งส่วนเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าตัดกัน โอเคไหมครับ เพราะเราอุตส่าห์คูณเข้าไปแล้ว ข้างบนนะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นสามรูทสอง ตัวส่วนรูทสองคูณกับรูทสองก็ได้สอง เท่านี้เองเห็นไหมครับ ก็ น่าจะไม่ยากอะไรนะครับ ไปต่อกันที่ข้อสองเลยนะครับ นี่ก็ห้า รูทสาม ส่วนด้วยรูทห้านะครับ เราก็ คูณด้วยรูทห้าทั้งเศษและส่วนนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นห้า รูทสามคูณกับรูทห้าได้รูทสิบห้านะครับ ตัวส่วนก็คือรูทห้าคูณรูทห้าได้ห้า ห้าก็ตัดทอนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากับรูทสิบห้า สำหรับข้อนี้ก็มีข้อสังเกตนะครับ ว่าเราอาจจะทำได้อีกวิธีหนึ่งก็คือ เอ ห้า เนี้ย มันก็คือรูทห้าคูณกับรูทห้านั่นเอง แล้วเราก็จะให้รูทห้าตัวหนึ่งตัดกับตัวหนึ่งก็ได้ เรารูทห้าตัวนี้ไปคูณกับรูทสามก็จะตอบรูทสิบห้าเหมือนกัน โอเคนะครับ ต่อมาข้อสามนะครับ ข้อสามก็จะเห็นว่าเริ่มวุ่นวายนิดนึงแล้ว เพราะว่า ในส่วนของตัวส่วนเนี่ยมันมีรูทสองตัวที่มันบวกกัน ตรงนี้เราก็จะใช้สั่งยุคของเขามาช่วย สั่งยุคของเขาคืออะไร อ่า สั่งยุคของเขานะครับ ก็คือ ให้เราทำการ กลับเครื่องหมายตัวหนึ่งนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายที่ตรงกันข้าม ในกรณีนี้คือรูทสามบวกกับรูทสอง อ่ะ สั่งยุคของเขาก็ให้เรานำสั่งยุคของเขาเนี่ยมาคูณทั้งเศษและส่วน ก็กลับเครื่องหมายก็จะเป็นสามลบด้วยรูทสอง ส่วนสามลบด้วยรูทสองนะครับ ข้อนี้เราจะสังเกตเห็นว่าการที่เราคูณด้วยสังยุคเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดรูปแบบรูปหนึ่งที่เราเคยเจอมาละ พอคุ้นๆไหมครับ อันนี้รูทสามบวกกับรูทสอง อันนี้รูทสามคูณกับลบรูทสอง มันก็คืออะไรนั่นเองครับ อ่า เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะครับ หน้ายกกำลังสองลบด้วยหลังยกกำลังสองก็คืออะไร หน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบด้วยหลัง ก็คือผลต่างกำลังสองนั่นเอง ตัวบนนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เอาหนึ่งคูณกับรูทสามลบด้วยรูทสอง ก็จะได้เป็นรูทสามลบด้วยรูทสอง ได้ตัวเดิมนั่นเอง ในส่วนของตัวส่วนนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ หน้ายกกำลังสองก็คือรูทสามยกกำลังสอง ลบหลังยกกำลังสองก็คือรูทสองยกกำลังสอง ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบวกลบกันไม่ได้ ในส่วนของตัวส่วนมันก็คืออะไรครับ สามลบด้วยสอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ รูทสามกับรูทสองเนี่ย เครื่องหมายรูทมันจะหายไป สามลบด้วยสองก็ได้หนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบรูทสามลบด้วยรูทสอง โอเคไหมครับ สำหรับตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการคูณด้วยนะครับ เพราะว่าสำหรับโดยเฉพาะคนไหนที่ชอบคูณผิดนะครับ ตรงนี้ ต่อมามาต่อที่ข้อสี่เลยนะครับ ก็สังยุคของตัวส่วนน่าจะเป็นอะไรครับ อ่ะ อันนี้รูทเจ็ดลบด้วยรูทห้า สังยุคของเขาก็กลับเครื่องหมายเหมือนเดิม ก็จะเป็นรูทเจ็ดบวกกับรูทห้า ตัวส่วนนะครับก็รูทเจ็ดบวกกับรูทห้าเหมือนกัน ในส่วนของตัวเศษนะครับ ก็ครูจะแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งคูณแจกแจงเข้าไป ให้เราติดอยู่ในรูปของการคูณกันไว้ก่อนอยู่นะครับ อย่าเพิ่งคูณแจกแจงสองเข้าไป ในส่วนของตัวส่วนนะครับ ก็ได้อะไรนั่นเอง หน้ายกกำลังสองลบด้วยหลังยกกำลังสอง รูทเจ็ดยกกำลังสองก็จะกลายเป็นเจ็ด ห้า รูทห้ายกกำลังสองก็จะกลายเป็นห้า เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ทำไมกันเอง เจ็ดลบด้วยห้าเหลือสอง สองกับสองก็ตัดกันได้ใช่ไหมครับ ข้อนี้ก็จะตอบรูทเจ็ดบวกกับรูทห้านั่นเอง ก็น่าจะไม่ยากใช่ไหมครับตรงนี้ ข้อห้าครูอยากให้นักเรียนสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันเป็นสองรูทสองกับรูทสิบเอ็ดใช่ไหมครับ สองรูทสองมันก็คืออะไร รูทแปด คำถามของครูก็คือรูทแปดกับรูทสิบเอ็ดเนี่ย อันไหนมันมีค่ามากกว่ากันครับ รูทสิบเอ็ดมากกว่า โอเคไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ครูจะขอ ใช้สมบัติการสลับที่การบวกก็คือเปลี่ยนตรงนี้เป็นรูทสิบเอ็ดบวกกับสองรูทสอง สั่งยุคของเขาคืออะไรครับ ก็จะเป็นรูทสิบเอ็ด ลบด้วยสองรูทสอง อันนี้ก็จะเป็นรูทสิบเอ็ดลบด้วยสองรูทสอง ถามว่าทำไมครูถึงต้องสลับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนเอาสองรูทสองเป็นตัวตั้งเนี่ย แล้วลบด้วยรูทสิบเอ็ด เมื่อกี้เราเห็นแล้วไหมครับ รูทสองรูทสองมันน้อยกว่ารูทสิบเอ็ด มันจะทำให้ติดลบ โอเคไหมครับ ซึ่งเวลาคำนวณค่าลบส่วนใหญ่เราก็จะอาจจะมีการคำนวณผิดพลาดเนาะ ดังนั้นพยายามทำให้มันเป็นค่าบวกไว้จะดีกว่านะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมนะครับ เราอาจจะอย่าเพิ่งคูณแจกแจงเข้าไป ข้างบนก็เป็นหก แล้วก็เปิดวงเล็บนะครับ รูทสิบเอ็ด คูณกับสองรูทสอง จากนั้นในส่วนของตัวส่วนนะครับ ก็หน้ายกกำลังสองใช่ไหมครับ ก็เป็นสิบเอ็ด เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าสองรูทสองมันคืออะไร รูทแปด รูทแปด ยกกำลังสองก็คือเท่าไหร่นั่นเองครับ ก็คือแปด อ่ะ เราก็ได้หก คูณกับรูทสิบเอ็ด ลบด้วยสองรูทสอง สิบเอ็ด ลบด้วยแปด ก็จะเหลือสามนะครับ ก็ทอนกันเหลือสองเนาะ ตรงนี้เราก็คูณแจกแจงได้แล้วครับ ก็เป็นสองรูทสิบเอ็ด ลบด้วยสี่รูทสอง อ่ะ นี่ก็ ไม่น่ายากนะครับ ต่อมาข้อห้า อ่ะ ข้อห้าเป็นไงครับ ก็ ข้อห้าเราก็จะดำเนินการได้สองวิธีนะครับ โดยถ้านักเรียนดูข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตก็คือตรงนี้มันคือหน้าลบหลัง ตัวนี้ก็คือหน้าบวกหลัง โอเคไหมครับ ถามว่าเราจะทำสองวิธีไงก็คือเราสามารถทำให้ตัวส่วนสองตัวนี้มันเท่ากันแล้วเอามาลบกันได้เลยก็ได้ จากหลักการของการบวกลบเศษส่วนถูกไหมครับ ตัวส่วนต้องเท่ากันก่อน แล้วก็เอาตัวเศษมาบวกลบกัน หรือนักเรียนอาจจะทำให้แต่ละตัวเนี่ย มัน คือทำให้ตัวส่วนเนี่ยมันไม่ติดรูท โอเคไหมครับ แต่ในกรณีนี้เราอาจจะทำอะไรได้เลยครับ ก็ ดำเนินการเอามาลบกันได้เลย โดยหลักการของตัวส่วน โดยหลักการของการบวกลบเศษส่วนนะครับ ตรงนี้ครูก็ต้องเหมือนกับคูณไขว้ถูกไหมครับ ครูก็จะได้เป็นอะไรครับ สามบวกรูทแปด ยกกำลังสอง ลบกับสามลบด้วยรูทแปด ยกกำลังสอง ส่วนตัวส่วนครับ มันก็คือสามลบรูทแปด คูณกับสามบวกรูทแปด ถูกไหมครับ อ่ะ ตรงนี้ เราได้ว่าไงครับ อันนี้เห็นไหมครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้นักเรียนอาจจะใช้กำลังสองสมบูรณ์ก็ได้ หรือเราก็จะใช้อะไรก็ได้ครับ ผลต่างกำลังสองก็ได้ เพราะนี่ก็เป็นอะไร หน้ากำลังสองลบด้วยหลังยกกำลังสอง โอเคไหมครับ ก็ได้หน้า บวกหลังถูกไหมครับ ก็บวกสาม แล้วก็ลบด้วยรูทแปด แล้วก็หน้า ลบหลัง ก็ลบด้วยสาม ลบคูณลบเป็นบวก อันนี้ก็จะเป็นบวกรูทแปดนะครับ ส่วนตัวส่วนครับ หน้ายกกำลังสอง สามยกกำลังสองได้เก้า สามไม่ได้ติดรูทนะครับ ดังนั้นไม่ใช่สามนะ ต้องเป็นสามยกกำลังสอง รูทแปดยกกำลังสองก็ได้แปด จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็พิจารณาทีละก้อนเลย วงเล็บหน้าก็จะเป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็บวกลบกันไปหมดเนาะ อันนี้ก็บวกลบกันไปหมด สามบวกสามได้หกนะครับ ก็เป็นหกคูณกับ สองรูทแปด เก้าลบด้วยแปดก็เหลือหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็ตอบเท่าไหร่ครับ อ่ะ อันนี้อย่าลืมนะครับ สองรูทแปดก็คืออะไรนั่นเอง ก็คือสี่รูทสอง หกสี่ ยี่สิบสี่ ก็ตอบ ยี่สิบสี่รูทสองนะครับ ต่อมามาที่ข้อหกนะครับ สำหรับข้อหกก็ จะเห็นว่าเมื่อกี้เรามีตัวส่วนแค่สองตัวใช่ไหมครับ ตอนนี้ งอกออกมาเป็นสามตัวแล้วนะครับ ก็กระบวนการขั้นตอนอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าก็ ก็ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะครับ เวลาเราเจอลักษณะนี้เราก็อาจจะถามคำถามว่า เฮ้ย แล้วเราจะทำสังยุคยังไงดีล่ะ โอเคไหมครับ ในกรณีนี้เราอาจจะ แบ่งกลุ่มก่อนก็ได้ โอเคไหมครับ แบ่งกลุ่มในที่นี้ก็คือ อ่า ครูอาจจะ สลับวงเล็บนะครับ จัด ลำดับมันใหม่ อันนี้ก็ลบด้วยสอง เอาเครื่องหมายลบมาด้วยนะครับ หน้าสองเป็นลบนะครับ แล้วก็บวกกับรูทสาม ต่อมาพอเราคูณนะครับ เราก็คูณด้วยอะไรครับ ตรงนี้สังยุคของเขาก็จะเป็นอะไรครับ รูทสองลบด้วยสอง อันนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้จะกลับเครื่องหมายเป็นรูทสาม ตัวส่วนนะครับ ก็เป็นรูทสองลบสอง ข้างนอกก็จะลบด้วยรูทสาม ข้างบนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็อย่า อย่าเพิ่งคูณแจกแจงเข้าไป ตรงนี้มันก็คืออะไรครับ รูทสองลบด้วยสอง แล้วก็ลบด้วยรูทสาม นี่ครูก็เอาเครื่องหมายวงเล็บออก ในส่วนของตัวส่วนนะครับ ตรงนี้ก็คืออะไร อันนี้ก็จะเป็นก้อนหน้า อันนี้หน้านะครับ บวกหลัง อันนี้ก็หน้าลบหลัง โอเคไหมครับ นี้ครูก็จะได้เป็นรูทสองลบด้วยสองยกกำลังสอง ลบหลังยกกำลังสองก็คือรูทสามยกกำลังสองนั่นเอง ตรงนี้ครูก็อ่ะตัวบนนะครับ ครูก็ยังไม่คูณแจกแจงหรือยุ่งยุ่งอะไรกับมันนะครับ ตัวส่วนครับตรงนี้กำลังสองสมบูรณ์ได้อะไร หน้ายกกำลังสองก็ได้สองรูทสองยกกำลังสองได้สองครับ ลบสองหน้าหลังก็ลบสี่รูทสองบวกหลังยกกำลังสองก็บวกสี่ลบรูทสามยกกำลังสองก็คือลบด้วยสามตรงนี้ก็จะได้อะไรครับเดี๋ยวครูเขียนตัวเศษก่อนนะครับ ตัวส่วนนะครับก็รวมร่างกันก็กลายเป็นอะไรครับสี่บวกกับสองนะครับเป็นหก หกลบด้วยสามก็เหลือสามลบด้วยสี่รูทสองอ่ะจากนั้นนะครับเราก็คูณด้วยสังยุคอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นอะไรครับสามบวกสี่รูทสองส่วนด้วยสามบวกสี่รูทสองอ่ะตรงนี้นะครับเราก็ครูก็จะคูณแยกไปก่อนนะครับนี่ก็เป็นสามบวกสี่รูทสองนะครับ ตัวส่วนเราก็จะได้อะไรครับ ตัวส่วนก็เป็นเก้าอ่ะอันนี้ครูเขียนข้างนอกเลยนะสี่รูทสองยกกำลังสองก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็เป็นลบสามสิบสองถูกไหมครับเก้าลบด้วยสามสิบสองก็เหลือเท่าไหร่ล่ะครับ ก็จะเหลือลบยี่สิบสามตรงนี้ก็ตัดกันนะครับ เป็นลบหนึ่งนะครับ อ่ะเราก็คูณแจกแจงได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวครูเอาลบหนึ่งไว้ข้างนอกก่อนนะครับ รูทสองเราก็ต้องคูณแจกแจงให้ครบทุกตัวนะครับนี่ โอเคนะครับ รูทสองคูณกับสามก็เป็นสามรูทสอง รูทสองบวกกับคูณกับสี่บวกรูทสองก็เป็นอะไรครับก้อนนี้คูณกัน รูทสองคูณรูทสองได้สอง สองคูณสี่ก็เป็นแปด สองคูณลบสองคูณกับสามก็ลบหก ลบสองคูณกับบวกสี่รูทสองก็ลบแปดรูทสองนะครับ ลบรูทสามคูณกับสามก็ลบสามรูทสาม สุดท้ายก็เป็นอะไรครับ ลบสี่รูทหก นะเราก็ตรงนี้ครูก็คิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้นี้ก็คืออันนี้เราก็รวมกันให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เอาลบคูณแจกแจงเข้าไปให้กับทุกตัวนะครับ ก็ขั้นตอนในกรณีที่ตัวส่วนมีกลเนี่ยมีสามพจน์นะครับ ก็อาจจะมีการคูณสังยุคเข้าไปสองรอบ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรถ้าเราแม่นในเรื่องของการคูณนะครับตรงนี้ ถัดมานะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดข้อนี้ เมื่อกี้กลที่เราเจอจะเป็นลำดับที่สองใช่ไหมครับ หรือรากที่สอง แต่ในกรณีนี้ถ้ามันเป็นรากที่สามล่ะครับ เราจะทำยังไงดีเนี่ย เป็นรากที่สาม เราก็ใช้สมบัติรากที่สามมาช่วย นักเรียนจำได้ไหมครับว่าหน้ายกกำลังสามลบด้วยหลังยกกำลังสาม เรียกว่าอะไรนั่นเองครับ ผลต่างกำลังสามนะครับ ก็จะได้อะไรครับ หน้าลบหลังคูณกับหน้ายกกำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง ในกรณีนี้นะครับ มันก็ตัวหน้าของเราก็จะคืออะไรนั่นเอง ตัวหน้าของเราก็เหมือนกับรากที่สามของห้า ตัวหลังของเราก็คืออะไรนั่นเองครับ รากที่สามของสอง ดังนั้นตรงนี้ถ้าเราจะให้มันเกิดหน้ายกกำลังสามลบด้วยหลังยกกำลังสาม เราก็ต้องคูณพจน์นี้ถูกไหมครับ เพราะว่านี้เรามีหน้าลบด้วยหลังแล้ว ดังนั้นตรงนี้ไม่ได้คูณด้วยสังยุคเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตัวที่เราจะคูณนะครับ ก็คือก้อนนี้ หน้ายกกำลังสองก็คืออะไรครับ รากที่สามของยี่สิบห้า ห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้านะครับ บวกหน้าหลังก็คืออะไรครับ รากที่สาม ห้าคูณสองได้สิบ บวกหลังยกกำลังสองก็คือรากที่สามของสี่ตัวส่วนก็เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าเราคูณทั้งเศษและส่วน อ่ะ ตัวบนก็จะกลายเป็นอะไรครับ สาม แล้วก็คูณกับอะไรครับ รากที่สามของยี่สิบห้า ก็เหมือนเดิมครูก็ยังไม่คูณแจกแจงเข้าไปนะครับ บวกกับรากที่สามของสิบ บวกกับ รากที่สามของสี่ ส่วนตัวส่วนเราก็จากผลต่างยกกำลังสามนะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ ห้า ลบด้วยสอง ถูกไหมครับ รากที่สามของห้า พอยกกำลังสามก็ได้ห้า รากที่สามของสอง ยกกำลังสามก็ได้สอง ห้าลบด้วยสองก็คือสาม เดี๋ยวมันก็จะตัดกัน ก็ตอบได้เลยนะครับ รากที่สามของยี่สิบห้า บวกกับรากที่สามของสิบ แล้วก็บวกกับรากที่สามของสี่ นี่ก็ตัวส่วนไม่ติดกลแล้ว ตรงนี้ก็มีการใช้ผลต่างกำลังสามมา ในทำนองเดียวกันนะครับ นักเรียนถ้าตรงนี้มันเป็นบวกนะครับ เราก็ใช้อะไรแทนครับ ผลบวกกำลังสาม ถูกไหมครับ มาช่วย ไป